บิ๊กตู่ยัวะถูกถามข่าวลือรัฐประหาร ไล่สื่อกลับบ้านแล้วเดินออกจากโพเดียมทันที พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี ถึงกรณีที่มีกระแสข่าวลือ การทำปฏิวัติรัฐประหาร ในช่วงที่กองทัพบก มีการเคลื่อนย้ายกำลังพล และอาวุธยุทโธปกรณ์ในหลายพื้นที่ จนทำให้เกิดความแตกตื่น โดยพลเอกประยุทธ์ถึงกับอุทานเสียงดังว่า เฮ้ย ไปกลับบ้าน แล้วเดินออกจากโพเดียมทันที จากนั้นนายกเดินผ่านนายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมถามว่าใครจะรัฐประหาร ผู้สื่อข่าวจึงกล่าวว่ากองทัพบก ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้หันมาตอบว่า เลอะเทอะถามแบบนี้ ก่อนเดินขึ้นไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลสำหรับบรรยากาศการแถลงข่าวของนายกรัฐมนตรี มีสีหน้าที่นิ่งเฉย และมีน้ำเสียงที่ดูนิ่งๆ และมีการถอนหายใจหลายครั้งด้วยกัน และยังไม่ตอบคำถามที่สื่อมวลชนแจ้งไปก่อนการแถลงข่าว ถึงกรณีที่นายอาทิตย์อุไรรัตน์ออกมาให้ความเห็นว่านายกรัฐมนตรีควรลาออก เพื่อเปิดทางให้มีนายกรัฐมนตรีคนนอก และรัฐบาลสมานฉันท์เข้ามาแก้ไขสถานการณ์ประเทศในปัจจุบัน
โอเคไหม ตามกฎหมายนะ
ท่านนายกค่ะกระแสข่าวรัฐประหารตรงเนี้ยค่ะ
เฮ้ย
ทำให้คน
ไปกลับบ้านเลย
ตื่นตระหนกตรงเนี้ย
นายกแต่ถามเรื่องอื่นก็ได้ค่ะนายก
นายกคะเรื่องการเรื่องถึงไหนแล้ว
ภูเก็ตโมเดลด้วยค่ะท่านนายก
ใครจะรัฐประหารเนี่ย
กองทัพอะค่ะกองทัพบก
เลอะเทอะ
นายกขอเรื่องภูเก็ตโมเดลด้วยค่ะท่านนายก
เธอก็ถามถามแบบนี้นะ
นายกเรื่องภูเก็ตล่ะคะตกลงยังไง
ภูเก็ตโมเดลขอภูเก็ตโมเดลด้วยค่ะท่านนายก
ภูเก็ตอะเรื่องแลนบริดจ์ด้วยค่ะนายกถึงไหนแล้ว
กำลังทำอยู่ ยังเอาเขาเข้ามาไม่ได้จากข้างนอกเอาในประเทศไปก่อน เพราะประชาชนในพื้นที่ยังไม่ตอบรับนะ
หมายถึงพักโครงการนี้ไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ไม่ได้พักก็เที่ยวในประเทศแต่เอาคนเข้ามาเดี๋ยวว่าอีกทีนะให้มันพร้อมก่อนนะเพราะพอทำขึ้นมาแล้วก็คนในประเทศไม่เห็นด้วย
นายกเชิญไมค์ดีกว่า
หมายถึง
เธอก็ไปทำให้
ตุลานี้ยังไม่มีเหรอคะ